มันก็จะเจอแบบเนี้ย เจอหนังสติ๊ก มันก็ไม่มีปัญญาชี้แจงมัน นี่ผมก็จะรอดูซิว่าบุ๋ม อ๋อ แต่บุ๋มเขาไม่ได้ชี้แจงฮุนเซน บุ๋มเขามีหน้าที่ชี้แจงกรณีมาลีเท่านั้น อะไรประมาณเนี้ย จะยังไงนะครับ เราดูแล้วเราบางทีเราก็อ่านไปเราก็รู้สึกเหนื่อยๆไปเหมือนกันนะนะว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมประเทศไทยถึงได้ แต่ก่อนเนี่ยมีความ มีชื่อว่าเป็นผู้นำทางด้านการทูต เราสามารถจะมีเชิงพลิ้วไหวบนเวทีระหว่างประเทศอย่างน่าสนใจ แต่ทำไมมึงเจอแค่ เอ่อ ฮุนเซนเนี่ย มึงไป ไปไม่รอด มึงเจอฮุนมาเน็ตมึงไปไม่รอดหรอก ผมว่าอันนี้ก็เป็นความ ความแย่นะนะ ความแย่จริงๆ เฮ้ย นี่กี่นาทีแล้ว ห้าสิบสาม อ่ะ อ้าว ขออีกนิดเดียว คือ อุ๊ย แต่ผมพูดเรื่องนี้เป็นเกือบชั่วโมงเลยเหรอวะ บ้าเปล่าวะ เออ แต่ แต่พูดได้อีกชั่วโมงนะนะ คือถ้าจะพูดเรื่องเหล่านี้ผมว่าในเชิงการทูตเองก็ ก็ปวดกะโหลกนะ ปวดศีรษะ ก็เอาเป็นเรื่องนี้แล้วกันนะ เมื่อกี้จริงๆจะพูดในตอนแรกแล้ว แต่ว่าพูดเรื่องนี้นานไปหน่อย ก็สรุปว่าตอนนี้วิทัยนะฮะ ก็ เอ่อ ผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้ว วิทัยรัตนากรเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะไปเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติในวันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะ หนึ่งตุลาคม เอ่อ ก็รอดูแล้วกันนะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีอะนะฮะ แล้วก็เราดูที่วิทัยจะเอายังไง เพราะว่าถ้าสมมุติหนึ่งตุลาคมเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่า เดี๋ยวนะ ถ้าแพ ถ้าคดีแพทองธารตัดสินภายในเดือนสิงหา ใช่ไหม เอ่อ โอเค วิทัยอาจจะมีท่าทีการทำงานอีกแบบหนึ่ง ถ้ารัฐบาลไม่ใช่ เอ่อ แกนนำไม่ใช่เป็นพรรคเพื่อไทยนะครับ เขาก็อาจจะมีท่าทีอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติรัฐบาลแกนนำยังเป็นเพื่อไทยอยู่เนี่ย ผมว่าวิทัยก็คงเป็นวิทัยเหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่าวิทัยเขาจะคุ้นเคยกับการอยู่ในแบงก์ออมสิน แล้วก็รัฐบาลสั่งการได้ว่าเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนั้น เอาอย่างนั้น เอาอย่างนี้ อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้รอดูแล้วกันก็ตอบไม่ได้ เพราะว่า หนึ่งตุลาวิทัยเริ่มทำงานในฐานะผู้ว่าแบงก์ชาติครับ แต่อายุของรัฐบาลแพทองธารเนี่ยจะเกินหนึ่งตุลาหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ รอดู อันสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆ เอ่อ ที่มีไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว ตัวที่มีข่าวที่บอกว่าทหารเรือ ตอนแรกผมก็ เอ๊ะ นึกว่า เฮ้ย มันโจมตีกันแถวแถว เอ่อ เขตตะวันออก ภาคตะวันออกของเราด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ว่ะ ข่าวมันออกมาแล้วล่ะ เอ่อ ตั้งแต่ว่ามันก็ออกมาเป็นสักสอง สองชั่วโมงแล้ว ก็คือกองทัพเรือเสียใจที่ เอ่อ เจ้าหน้าที่ของตัวเองอะนะครับ ตอนแรกเขาขึ้น เขา เขา เขาลงชื่อ เขาเอารูปเสี่ยเบิร์ดมาเลยนะเว้ย เสี่ยเบิร์ดที่หมายถึงว่าเป็นอดีตเจ้ากรมกิจการพลเรือนอะนะครับ เอ่อ ชื่อจริงเขาชื่ออะไรจำไม่ได้ เขาเป็นเด็กรุ่นน้องผมอะนะครับ ผมก็ตกใจเสี่ยเบิร์ดเป็นไรวะ อ๋อ ก็ออกว่ากองทัพเรือเนี่ย ขอแสดงความเสียใจที่ว่าที่เรือตรีอะไรอะ ภัทราวุฒิ รัตนวงศ์ ผู้ ผู้บังคับหมวดป้องกันร้อยบก.กรมต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งของหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่ง เอ่อ คือพูดที่ง่ายๆคืออยู่ชายแดนไทยตะวันออกอะนะครับ ก็ได้รับอุบัติเหตุจนถึงแก่ชีวิต ขณะกำลังตรวจสอบความพร้อมของอาวุธ แล้วเกิดอุบัติเหตุ ก็พูดง่ายๆคือ ปืนลั่นใส่ตัวเอง หรือว่าระเบิดระเบิดใส่ตัวเองอะนะ
อืม
ก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในพื้นที่ แต่ต่อมาเมื่อประมาณสัก สี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับ วันที่ ไม่ใช่ สี่ทุ่มเมื่อคืน สี่ทุ่มวันที่ เจ็ด นะครับ เอ่อ เอ่อ ภัทราวุฒิก็ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ที่สัตหีบอะ แล้วหลังจากนั้นก็ตายเมื่อวันที่ แปด แต่ข่าวมาออกวันนี้นะครับ ข่าวมาออกวัน ตอนแรกผมก็นึกว่า เอ๊ะ มันปะทะกันหรือไง อ๋อไม่ ก็เหมือนกับดูระเบิดดูอะไรพวกนี้เพื่อจะเตรียมพร้อมอะ แล้วมันแบบเกิดอุบัติเหตุ ผมว่าข่าวเนี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ แต่เดี๋ยวไม่รู้อีเขมรจะเอาอะไรไป ไปบิดเบือนอีกว่าไงว่า เนี่ยในขณะที่กองทัพเรือกำลังจะยิงระเบิดใส่กูเนี่ย
อ๋อ
ผลก็ปรากฏก็ระเบิดก็ระเบิดใส่ <chuckles> เอ่อ ทหารตัวเองอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมก็คิดเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะครับ ก็ ก็ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ คือก็เป็นนายทหารประทวนน่ะที่ เอ่อ ขึ้นมาเป็นนายทหารสัญญาบัตรเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ เสียชีวิตแล้วนะครับ เมื่อวันที่ แปด แต่ข่าวเพิ่งออกมานะครับ ก็คงรักษาตัวอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่การสู้รบนะครับ ไม่ใช่การสู้รบ แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดมาจากการเตรียม เตรียมรบ แล้วก็ระเบิด มันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา ในนี้เขาก็ไม่ได้บอกอะนะ เขาไม่ได้พูดอะว่าระเบิดเพราะอะไรยังไง แต่เขาบอกว่าขณะ ขณะกำลังปฏิบัติภารกิจในการตรวจสอบความพร้อมของอาวุธ แล้วก็ได้เกิดอุบัติเหตุ จนได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ก็ส่งไปรักษาตัวแล้วก็ตายนะครับ คือไม่รู้ว่าเขาก็คงไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเยอะหรอกนะ แต่เรื่องเนี้ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเขมรมันเก่งนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยทหารเรือไทยกำลังจะยิงระเบิดใส่มันอยู่เนี่ย ก็ผลปรากฏเอ่อ
เอาเอา
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเสียก่อน อะไรประมาณนี้นะ ก็ว่ากันไป